สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะพี่วีดีใจมากๆเลย พี่วีบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่จะเป็นคลิปที่ดีมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ เป็นคลิปที่พี่วีเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ และเป็นคลิปนี้เป็นคลิปของการ ที่จะเป็นเรื่อง ของดวงจันทร์ของพลังงานกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล ซึ่งเป็นคลิปของพี่วีได้รับมาจากจักรวาล เป็นมาสเตอร์ไซ อาซากะ หรือพี่วีถ้าหากพี่วีพูดชื่อของเขาผิดก็ต้องขออภัยด้วยเขาเป็น ปรมาจารย์กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลของพี่วีคนหนึ่งค่ะ เป็นครูบาอาจารย์ ซึ่งเขาเป็นคนจีน และเขาประสบความสำเร็จกับการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมากๆ และเขาตอนนี้ได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ซึ่งไม่ใช่ประเทศจีน เขาพูดภาษาอังกฤษ ซึ่งเขาพูดเก่งมากๆค่ะทุกคนคะชื่อของเขาพี่วีจะเขียนไว้ข้างล่างให้ทุกคนดูแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วคุณก็ไปติดตามเขา ซึ่งเขาเก่งมากๆ ไม่มีอะไรที่พี่วีได้ผลประโยชน์กับการที่จะแนะนำคนดีๆให้กับหลายๆคนไปเรียนรู้ แต่คนรู้ไหมว่าคนคนนี้เขาทำให้พี่วีได้เรียนรู้กับการพลังงานของน้ำ ได้รู้จักตัวตนของตัวเอง คือเขาคนนี้นี่แหละ คือมาสเตอร์ไซนี่นะคะทุกคนขาบอกเลยว่า ซึ่งวันที่ 18 นี้ วันที่ 17 16 17 18 19 20 5 วันนี้เป็นวันซึ่งพระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์เต็มดวงเป็นพลังงานที่ ยิ่งใหญ่มากๆ เป็นการ สะท้อนกลับอย่างแรง ถ้าใครอยากจะ สร้างพลังงานตรงนั้น เก็บพลังงานตรงนั้น คุณต้องทำสิ่งนี้เลย ซึ่งพี่วีเองเอามาบอก พี่วีจะเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ 5 วัน ซึ่งเราวิธีการทำก็คือเราจะต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราให้อยู่ในแดนที่เราปรารถนาเท่านั้น เรา จะสร้างและสร้างบุญโดยการใช้พลังสมาธิและที่สำคัญทุกคนขาบอกเลยว่าพระจันทร์เต็มดวงมันจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของพระจันทร์โลกแล้วก็น้ำดวงอาทิตย์ ซึ่งหลายสิ่งทั้งหมดนี้มันจะเป็นครอบคลุมของจักรวาล และเราก็คือหนึ่งในจักรวาล เราก็คือร่างกายของเรามันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ชะตาชีวิตของเรามันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เพราะว่าเกี่ยวกับน้ำ เมื่อเกี่ยวกับน้ำ เพราะร่างกายของเรามีน้ำอยู่ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ในร่างกายของเรา ฉะนั้นเราจงหาโอกาสตรงนี้เพื่อสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเอง สร้างพลังให้กับตัวเองโดยการ สร้าง พลังสะท้อนกลับด้านดีให้กับตัวเอง ไม่ว่าพูดโปรแกรมตัวเอง เขียนในสิ่งที่เราปรารถนา คุยกับตัวเองเราปรารถนาอะไร เราอยากจะให้ชีวิตของเราเป็นยังไง list ออกมาเป็นลายลักษณ์อักษร list ออกมาเป็นข้อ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  อย่างเช่น ความรัก สุขภาพ การงาน การเงิน ความสุข ชีวิตการ แบ่งปันคืนสู่สังคม ชีวิตครอบครัวให้เราเขียนออกมาเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อ เขียนในสิ่งที่เราปรารถนาเท่านั้น แล้วอ่านรู้สึกสิ่งเหล่านี้เข้ามาในจิตใจของเรา เพราะมันเป็นคำ ไม่ใช่คำทำนายค่ะ เป็นคำบอกต่อของมาสเตอร์ไซซึ่งเขาเองได้ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมากๆ ซึ่งเขาจะอยู่ในแดนของการใช้จิตวิญญาณซะมากกว่า ซึ่งเขามีพลังงานในด้านการใช้กฎจักรวาลมากๆ ซึ่งกฎจักรวาลก็คือจักรวาลในตัวเรา และจักรวาลภายนอกเขาสามารถจูนติดเข้าหากันได้ โดยการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล กฎแรงดึงดูดก็คือสายพูด สายมองเห็น และก็สายจินตนาการ มันเอาสองอย่างนี้มารวมกัน ต้องเข้าใจนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจว่ากฎแรงดึงดูดมีสายพูดสายภาพและก็ acting สวมกันเป็น แต่การใช้กฎแรงดึงดูด นี้เราจะต้องเพิ่มพลังการใช้ให้เยอะโดยการที่วัน 5 วันที่พี่วีว่ามานี้ในวันที่พระจันทร์เต็มดวงก่อน 2 วัน และก็หลัง 2 วัน และทั้งหมดมันจะมีอยู่ 5 วันให้คุณเลือกใช้ชีวิตของตัวเองสร้างพลังงานของตัวเองให้ได้ โดยการเขียนในสิ่งที่เราปรารถนาและควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้น ให้อยู่ในแดนบวก แดนที่เราปรารถนาเท่านั้น สร้างพลังงานด้านดีตลอดเวลาพี่วี หวังอย่างยิ่งเลยใครได้ดูคลิปนี้ หากคุณปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณควร ได้ทำสิ่งดีๆ หากคุณมีอะไรที่คุณเคารพนับถือ ซึ่งพี่วีเองทำบ่อยมากๆ พี่วีมีหินพี่วีเป็นคนที่รักหินมากๆ หินนี้เขาจะสามารถ ดึงดูดพลังงานทั้งด้านดีและด้านลบ ซึ่ง กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลหรือครูสิตาเองจะมีหินเยอะมากเหมือนกัน เพราะว่าโลกที่เรายืนอยู่ก็คือหิน พระจันทร์ก็คือหิน ดวงอาทิตย์ดวงดาวหลายๆ ดวงมีหินทั้งนั้น ฉะนั้นทุกคนขาหินคือตัวที่สะท้อนพลังงานได้ดีที่สุด ไม่ว่าคุณจะพูดหรือคุณจะ ไม่ว่าคุณจะพูดด้านดีหรือด้านลบ ฉะนั้นหากคุณอยากจะมีชีวิตสะท้อนกลับที่ด้านดีที่สุด คุณจะต้องใส่พลังงานด้านดีให้ได้ภายในวันนี้ ซึ่งมันเป็นพลังงานในวันที่พระจันทร์เต็มดวง คุณสามารถสร้างสิ่งดี พี่วีจะเอาคลิปของมาสเตอร์ใส่ไว้ในเพจของพี่วี ใครอยากจะดูให้เข้าไปดูในเพจของพี่วีนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า เขาเป็นบุคคลที่ทำให้พี่วีรู้จักการจูนติดกับจักรวาลในด้านน้ำและรู้ในตัวเองว่าเฮ้ยฉันชอบการเกี่ยวกับน้ำซึ่งมันเป็นความสุขพี่วีได้ออกมาแบ่งปันให้กับหลายๆคนบอกอีกครั้งนะคะ มันจะเป็นถ้าไปต่างประเทศเขาจะบอกวันที่ 18 เป็นวันฟูลมูนแต่ ก็ให้เราเลือก 5 วันนี้ค่ะ 16 17 แล้วก็ 18 19 20 5 วันนี้เราสามารถสร้างพลังของเราให้อยู่ในแดนบวกได้ตลอดเวลาคุณจะมีชีวิตที่ดีแน่นอน เพราะว่า เราคือหนึ่งในจักรวาลและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่รวมกัน และพลังงานในวันที่พี่วีว่ามานี้ มันจะทำให้พวกเราประสบความสำเร็จ คุณอยากได้อะไรคุณแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณ หรือคนที่คุณอยากจะ ให้เขาประสบความสำเร็จ คุณแชร์ให้เขาได้ทำตามที่พี่วีบอก เขียนในสิ่งที่เราปรารถนา อะไรที่คุณต้องการไม่ว่าความสุขสุขภาพความรักการงานการเงิน เขียนแยกแล้วอ่าน ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราให้อยู่ในแดนบวกภายใน 5 วันนี้ ซึ่งเพราะว่ามันเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงของ พลังงานสะท้อน ฉะนั้นเราอยากจะเปลี่ยนชีวิต เพราะกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเป็นกฎ ธรรมชาติเป็นกฎที่คน ระดับโลกเขารู้และมาสเตอร์ไซก็คือหนึ่งในคนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลก ฉะนั้นบอกเลยว่าใครได้ดูคลิปนี้คุณโชคดีมากๆค่ะ คุณ อธิษฐานจิตแล้วแชร์คลิปนี้ให้กับผู้คน คนที่คุณรักและคุณ ขอให้คุณประสบความสำเร็จค่ะ มีอะไรหากคุณทำแล้วคุณได้เจอสิ่งดีๆ คุณคอมเมนต์บอกพี่วีด้วย เพราะว่ามันจะเป็นข้อมูลดีๆ ให้กับเพื่อนๆ คนที่เขาไปอ่าน เพราะว่าเขาจะได้เปลี่ยนชีวิตไปกับเรา เพราะว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันคือทางลัดจริงๆ มันเป็นสิ่งที่ใครได้ใช้คนนั้นโชคดีมากๆ ใครได้เรียนรู้และลงมือทำคุณก็คือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างง่ายๆ สบายๆ ค่ะ ได้ทั้ง 6 ด้านของชีวิต วันนี้พี่วีบอกเลยว่าพี่วีตื่นเต้นมากๆ ที่ได้ออกมาแบ่งปันให้กับทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ